ประนดน้อมพร้อมจิตลิขิตสาร ดำริการก้มเกศพิเศษหมาย นบบูชาพระคุณครูมิรู้วาย ทั้งจิตกายตั้งมั่นกตัญญู
พระคุณครูที่สั่งสอนทั้งศาสตร์ศิลป์ ให้ศิษย์สิ้นสงสัยให้ความรู้ เกิดปัญญาก้าวหน้าเพราะคำครู ยังก้องอยู่โสตประสาทมิขาดไป
สวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบรักเคารพ
รองอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านคณาจารย์ และนักศึกษาที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยเกริก ของเรา พิธีการ ไหว้ครู ถึงแม้จะเป็นพิธีการที่มีมาอย่างสม่ำเสมอ มีอยู่ทุกหนทุกแห่งในโรงเรียนในวิทยาลัยและในมหาวิทยาลัย แต่ว่าที่มหาวิทยาลัยเกริก ในปีนี้ และในวันนี้ ต้องขอชมเชย ครูบาอาจารย์ที่ช่วยจัด ช่วยเตรียม ภายใต้การนำของท่านรองอธิการบดี ของมหาวิทยาลัย เกริก ที่อยากชมเชยเป็นพิเศษก็คือ ฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาที่ทำให้พิธีการต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมาก และ จากผลของการเตรียมการนั่นเอง ทำให้นักศึกษา ระดับต่างๆทั้ง นักศึกษาที่เป็นศิษย์เก่า และนักศึกษา ชุดต่างๆได้แสดงบทบาทอย่างถูกต้องเหมาะสมดีงาม ทุกขั้นตอนที่นักศึกษามา เป็นผู้ดำเนินการ แสดงให้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมดีมากขอชมเชยมากๆนะครับ เป็นพิธีการที่ผมคิดต่อไปว่า ฝ่าย สื่อสารองค์กร ฝ่ายถ่ายทำ ถ้าหากจะใช้เวลา ในการตัดต่อให้เหลือสักไม่เกิน5 นาที ในขั้นตอนเหล่านั้น ก็จะเห็นความสวยงาม เป็นเกียรติประวัติของมหาวิทยาลัย เกริกมหาวิทยาลัยที่เราเริ่มต้นมาจากท่านอาจารย์ดร.เกริก ว่าวันนี้เรายังสามารถรักษาพิธีการต่างๆได้อย่างดี ภายใต้สถานการณ์ โควิด -19 พิธีการวันนี้นอกจากจะมีความประทับใจ ในนักศึกษาฝ่ายต่างๆทั้งฝ่ายไทยฝ่ายจีน และนักศึกษา ที่เป็นชาวมุสลิม ก็ร่วมมือร่วมใจเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีนั้นทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนา จะให้ความชื่นชมยกย่องเสมอ เพราะความกตัญญูกตเวทีนั้น เป็นทั้งประเพณีเป็นทั้งวัฒนธรรม เป็นทั้งสัญลักษณ์ของความเป็นคนดี วันนี้นักศึกษาแสดงกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ ซึ่งหลายคนบอกว่าครูบาอาจารย์นั้น ก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่คนที่สอง มหาวิทยาลัยหรือสถานศึกษานั้น ก็เป็นเหมือนบ้านที่สอง ของชีวิตของนักศึกษาแต่ละคน แต่ขณะเดียวกัน การที่นักศึกษาแสดงความเคารพบูชา ขอบคุณและระลึกถึงบุญคุณนั้น ก็ทำให้ครูบาอาจารย์ที่ดีทุกคน ระลึกถึงบุญคุณเหมือนกัน ถ้าไม่มีนักศึกษา ก็ไม่มีครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่อยู่ได้อย่างสง่างามนั้นก็เพราะมีนักศึกษา และขณะเดียวกันนักศึกษา ที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ดีเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ก็ดี ก็จะได้มีโอกาสร่วมกันระลึกถึง คนที่มีบุญคุณต่อเราอีกจำนวนมาก พ่อแม่พี่ป้าน้าอาก็มีบุญคุณต่อเรา เพื่อนฝูงญาติมิตรหลายๆคนก็มีบุญคุณต่อเรา เพราะฉะนั้นการที่เราได้แสดงออกในวันนี้ จึงทำให้เรามีโอกาสตั้งสติ คิดถึง โอกาสที่จะได้ตอบแทนบุญคุณใครต่อใคร เพราะเรารู้สึกว่าการตอบแทนบุญคุณนั้นนักศึกษาได้แสดงออกต่อครูบาอาจารย์นั้น ทำให้เราได้เกิดความระลึกเหมือนกันครับ การที่ทั้งครูบาอาจารย์และนักศึกษาจะแสดงความขอบคุณต่อใครต่อใครนั้นก็เป็นการระลึกถึงบุญคุณเหมือนกัน เวลาเราขอบคุณใครต่อใครก็แปลว่าเขาได้ทำดีกับเราเราจึงขอบคุณเขา นั่นก็คือการกตัญญูกตเวทีอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น หลายๆอย่างในชีวิตประจำวันเราเนี่ย ผมว่าเราต้องมีกตัญญูกตเวทีอยู่ตลอดเวลา เพราะความสำนึกในบุญคุณของผู้อื่นแม้ว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มีความหมาย และในความหมายเหล่านั้นพวกเราก็จะต้องแสดงออกด้วยการกตัญญูกตเวที ขอบคุณครับ ขอโทษครับ ขอให้โชคดีนะครับ การที่พูดเหล่านี้เนี่ย เป็นคำพูดที่เราแสดงว่าเราอยากตอบแทนความดีงามของคนอื่นเขาครับ นี่คือความรู้สึก ที่ประทับใจต่อวันนี้ ก็อยากระลึกถึงพวกเราทุกคนว่าการมาร่วมงานแบบนี้ นอกจากเป็นการกตัญญูกตเวทีแล้วเนี่ย ทำให้เราลึกถึงอีกหลายอย่างว่าชีวิตของเราที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ เราต้องผ่าน การดูแลช่วยเหลือสนับสนุนบริการ ช่วยเหลือเรา หลายคน หลายชีวิต หลายแห่ง และนานมาแล้วพอสมควรจนกว่าจะถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณ <coughs> นักศึกษาทุกคน ที่ตั้งอกตั้งใจ แต่งเนื้อแต่งตัวมาอย่างสวยงามเรียบร้อย แล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสง่างามอย่างสมบูรณ์แบบ แสดงถึงการเตรียมการมา เวลาเราชมเชยนักศึกษาชื่นชมกับนักศึกษานี่ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณนักศึกษาเหมือนกัน เพราะนักศึกษาทำได้ดี ก็ทำให้ครูมีความสุข เมื่อมีความสุขก็ต้องระลึกถึงความดีงามของนักศึกษาเหมือนกัน แต่เมื่อนักศึกษาทำได้ดีก็ต้องนึกถึงว่าคนที่ฝึกนักศึกษาที่ดีมาเนี่ย ก็มีส่วนช่วยทำให้นักศึกษาทำถูกต้องเหมาะสมดีงาม ก็ต้องนึกถึง ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมกราบเรียนไว้แล้วแต่ต้นว่า ต้องชมเชย ครูบาอาจารย์ฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาเหมือนกัน ว่าได้ช่วยทำให้เรามีนิทางว่าจะทำอย่างไรบ้าง แน่นอนที่สุด นึกถึงประเพณีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งแต่สมัยอาจารย์เกริก ที่ทำเอาไว้ทำให้เราเห็นว่า ประเพณีวัฒนธรรมนี้สืบเนื่องต่อมายาวนานแล้วสำหรับมหาวิทยาลัยเกริกเรา ครับนี่ก็เป็นความในใจ ที่ประทับใจ แล้วอยากจะให้บันทึก งานแบบนี้ไว้ สั้นๆเวลาแนะนำมหาวิทยาลัยเกริก นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราภูมิใจที่จะเสนอไว้ว่าเราได้ทำ อย่าง สวยงาม ประทับใจนะครับ ก็ อยากจะขอถือโอกาสนี้ อวยพร ให้กับครูบาอาจารย์ให้กับนักศึกษาทุกคน ซึ่งมีส่วนในการสร้างความดีงามมาแล้ว ดังที่ผมได้เรียนไว้ ว่าทุกคน มีโอกาสได้สร้างความดีงามมาแล้ว ความดีงามเหล่านั้นผู้ที่เกี่ยวข้องต้องระลึกถึงบุญคุณ เพราะฉะนั้นบุญคุณที่เกิดขึ้น รวมทั้งตัวผมก็ต้องขอตอบแทนบุญคุณท่านทั้งหลาย ในวันนี้ ในโอกาสนี้ ในวันไหว้ครู ขออานุภาพแห่งความดีงามทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันทำไว้ ขอความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพบูชา ขออานุภาพ แห่งความดีงามที่ทุกๆคน รวมทั้ง บารมีของอาจารย์ดร.เกริก ที่ได้สร้างสมมา เป็นความทรงจำที่ดีงามเหล่านี้ จงมีอานุภาพ ดลบันดาลให้ทุกท่าน ทั้ง ครูบาอาจารย์ ทั้งนักศึกษาและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้โชคดีมีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้